โอ้ยเรือซ้ายโตผมนี่ไปไทยท่านบ้านป่ามาทำงานดาบแต่อยู่บางกอกทวงดวงได้แล้วก็หลายปีที่พันตั้งแต่ออกจากบ้านคนแดงผ่านมากัดฟันสุดดำเนินเอาชีวิตเสร็จผมดีกิจจนกระจุยด้วยได้
เอามาลำ เจ๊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 
เดินเดินไป
เจ๊
ได้เงินมาจะพาไปดู
เจ๊ เจ๊เจ๊
ฟอนน้ำแน่ฟอนน้ำแน่
ดูหนังก็ดูหนังฝรั่ง
ลุกแน่ลุกแน่มาหน่อย
ฝรั่งก็พากเสียงในฟิล์มเพื่อจะหีนั่งยิ้มแต่บอลไม่เข้าใจ
งานมึงเดินนั่งเบิ้ง
พ่อก็จะว่าเป็นบ้า
เฮ้ย
อ่ะ
บ่บ้าจังไหนนะ
บ้าเนี่ยว่าไอ้นี่นี่
ยอมรับอยู่ยอมรับก็ยอม
ยอมรับอยู่ไว้บ้านว่ากูบ่เครียดหรอก ก็พี่ว่าเนี่ยได้เบิดได้ ได้ทุกอย่าง
โอ้ยหมอลำกำลังม่วนแม่
เออ
โอ้ย
ต่ออีกจังหน่อยนะ
เอาอีกหน่อยว่ะ
เอ้ยต่ออีกจังหน่อย มันขาดช่วงขาดช่วง
สายันตะวันขึ้นแล้วนะผู้สาวแหวงเจ้าถีบรถจักรยานถีบไปถีบมาผู้ชานั้นนะผู้บ่าวใช้กันนะไปส่งถึงเฮียนเบิดน้ำแทงน้ำน้ำแด่แด่นะมาเบิดแท้แด่ทำไม่สนใจ ว่ายจบละ ต่ออีกว่า
จบแล้วอ่ะ
เออ
ขาที่โสว่า
เออครับ
เออ
ข้าที่โสมาดังมาส่วงสั่งส่วงสั่งมาส่วงสั่งขังกูไว้จำไว้กูขังขังกูไว้ให้เหียดมันกัดตอนนี้โยงมันกัดตอนนี้แม่งกันโซตายข้าโสบโสยังกักแน่ตายข้าโสบโสยังกักแน่คุณแผนที่แกคุณสร้างก็กำคุณสร้างเอ้ยมึงที่เลือดอาบย้อยอาบย้อยแต่ค่อยวันตอนไปวันที่ตายยังคอยฟังตอนถ่ายแต่คอยฟังตอนถ่าย
โอเค
โอเค
เออเจ๊เจ๊
โอเค
จ้า
โอเคโอเค
จ้า
ไป